สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ AeAon Land four two อีกแล้วนะคะ วันนี้เอก็อยู่ที่ สิบสาม ไร่หนึ่งงาน หกสิบเก้า ตารางวาที่เอแบ่งแปลง สองร้อย ตารางวานะคะ อยากจะบอกว่าใกล้จะหมดแล้ว แต่มีข่าวดีมาบอกเพื่อนๆค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังข่าวดีขออนุญาตกดไลค์กดแชร์นะคะ ตามกฎของ AeAon Land four two นะคะ เดี๋ยวเราไปกดไลค์แล้วก็ไปแชร์กันค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ว่ามีข่าวดีอะไรมาบอกนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดู plan คร่าวๆนะคะคร่าวๆนี่ให้ดูถนนกว้าง สิบสอง เมตรไปก่อนนะคะ ขออนุญาตแชร์ สักครู่ ขออนุญาตแชร์สักครู่นะคะ เดี๋ยวพาไปชมข่าวดี นะคะ ข่าวดีนะ ให้ชมแปลง สักครู่สักครู่เดียว สักครู่เดียวนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ แชร์ก่อนแชร์ก่อน นะ สักครู่นะคะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวจะพา ไปบอกข่าวดีนะคะ ว่ามีอะไรนะคะ สักครู่เดียว สักครู่เดียว นะ สักครู่เดียว ขออนุญาตแชร์นะคะ ขออนุญาตแชร์ ขออนุญาตแชร์ตัวเองก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง นะ รอฟังข่าวดีสักครู่สักครู่ นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะน้องเอมมี่สุดสวยนะคะ สวัสดีค่ะพ่อท่านนะคะ วันนี้พามาชมสี่แปลงสุดท้ายนะคะ ว่ามีอะไรดีๆมาบอกนะคะ นะ ขออนุญาตแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอออนด้วยนะคะ ใครที่เข้ามานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นิดหนึ่งนะคะ นะคะ สักครู่สักครู่ เปิบ ปิชเปิชเปิชเปิช อ๋อ อึบอึบอึบอ่ะ โอเค พอประมาณพอประมาณนะคะแชร์พอประมาณวันนี้มีข่าวดีนะคะ มีข่าวดีนะคะสำหรับใครนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มาไม่ทันนะคะ มาไม่ทันที่สองร้อยตาราง ห้าแสน บาทใครลูกค้าท่านใดที่มาไม่ทันวันนี้มีข่าวดีนะคะ ไม่ได้เป็นความโชคดีของคนที่มาจองก่อน แต่ยังเป็นความโชคดีของคนที่มาจองที่หลังด้วย นั่นคืออะไรนั่นคืออะไรเอ๋อยากจะบอกว่าเหลือสี่แปลง เหลือสี่แปลง สี่แปลงสุดท้ายใครมาจองตอนนี้ราคานี้เอถมดินให้ด้วยค่ะปรบมือรัวๆปรบมือรัวๆโหสุดยอดเลย นะคะถมดินให้ด้วยนะคะถมดินให้ด้วยเป็นไงสุดยอดมากของแถมนะคะอยากจะบอกว่าช้านะคะมาช้าแต่ความโชคดีบังเกิดกับท่านแล้วนะคะบังเกิดกับท่านแล้วตอนนี้เอกำลังมาปรับพื้นที่นะคะปรับพื้นที่แปลงที่เหลือสี่แปลงเป็นด้านนี้เดี๋ยวเอขอย้ำขอย้ำกับลูกค้าทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะลูกค้าของ AeON ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งว่าแปลงนี้ถนนกว้างสิบสองเมตรสิบสองเมตรและเท ยางมะตอยนะคะลาดยางให้ด้วยนะคะสิบสองเมตรและที่สำคัญยังมีถนนในแปลงกว้างถึงแปดเมตรค่ะคุณ คุณขาเอท้าเลยให้ทุกคนนะคะไปดูนะคะไปดูที่อื่นไม่มีใครทำแบบนี้แน่นอนแบบนี้แน่นอนไม่มีนะคะอันนี้ถนนในซอยกว้างแปดเมตรและก็เป็นถนนในโครงการกว้างสิบสองเมตรเทลาดยางให้ด้วยและยังบอกว่าที่สี่แปลงสุดท้ายสี่แปลงสุดท้ายคือความโชคดีของลูกค้าที่มาจองสี่แปลงสุดท้าย เอถมดินให้ด้วยนะคะย้ำว่าเอถมดินให้ด้วยนะตอนนี้กำลังปรับพื้นที่ค่ะทุกคน นี่นะคะเห็นแมคโครนี้เป็นแมคโครของเอออนเอง <laughs> ขายลูกชายนะคะอันนี้แมคโครกำลังปรับพื้นที่นะคะปรับพื้นที่นะคะ แปลงท้ายที่แมคโครอยู่นั้นจองเรียบร้อยแล้วจองเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังปรับพื้นที่นะคะปรับเคลียร์พื้นที่นะคะนี่สุดยอดนะคะ ใครว่างหรือใครอยู่นครปฐมกำแพงแสนนะคะใครอยู่ใกล้ๆแวะมาดูเลยเหลือสี่แปลงสุดท้ายที่สวยมากที่สวยมากมีถนนสาธารณะรอบด้านนะคะมีไฟมีน้ำนะคะโหสุดยอดบรรยากาศดีมากนะคะดินก็ดีนะคะบรรยากาศก็ดีนะถนนก็กว้างน้ำก็มีนะคะน้ำประปาก็มีน้ำประปาเป็นน้ำผิวดินนะโอ้โหสุดยอดเลยนะคะตอนนี้ก็กำลังปรับพื้นที่ นะคะสี่แปลงสุดท้ายสี่แปลงสุดท้ายสวยๆเลย นะคะตอนนี้ตรงนี้ยังจะเห็นไม่ชัดเพราะกำลังปรับกำลังปรับอยู่นะคะแต่ด้านบนปรับหมดแล้วนะคะนี่ถนนกว้างสิบสองเมตรนะคะท่าน นี่ถนนกว้างสิบสองเมตรนะที่สวย สี่แปลงสุดท้ายนะคะสี่แปลงสุดท้ายเร็วนิดหนึ่งเร็วนิดหนึ่งนะคะใครสนใจอยากมาชมนะคะเอเอบอกเลยว่าต้องเร็วนิดหนึ่งด่วนนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าแย่งชิงกันมากนะคะตอนนี้สี่แปลงสุดท้ายนะคะโปรโมชั่นและของแถมนั่นคือเอลงดินให้ด้วย เอลงดินให้ด้วยนะคะนี่สำคัญมากนะคะ อย่าน้อยใจว่าโอ๊ยคุณเอมาไม่ทันจองไม่ทันเลยทำยังไงดีโอ้มาอยากจะบอกคุ้มมาช้าแต่ก็คุ้มค่ะเพราะเอลงดินให้ด้วยนะ สุดยอดนะคะนี่กำลังปรับพื้นที่ สุดยอดเลยนะคะโอ้ย โอ้ยสุดยอดจริงเลยแปลงนี้ อยู่แล้วดีอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮงโหทิศทางดีมากนะคะทิศทางดีมากนะโอเคถนนกว้างสิบสองเมตรนะคะในซอยแปดเมตรย้ำอีกครั้งหนึ่งย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังคุยเรื่องเสาไฟนะคะเสาไฟจะลงเสาไฟจะลงท่อนะคะอ่าท่อให้นะคะโหไม่รู้ว่าจะคุ้มขนาดไหนแล้วนะคะคุ้มขนาดไหนแล้วนะคะให้ดูอีกทีนะคะที่ในแปลงแปดเมตร สุดยอดเลยนะโอเคให้ดูคร่าวๆนะคะให้อยากแล้วก็จากไปนะคะโอเคขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม AeAon Land โฟร์ ทู นะคะวันนี้เราก็มาอัปเดตอีกนะคะว่าเหลือสี่แปลงสุดท้ายสี่แปลงสุดท้ายสองร้อยตารางวา ห้าแสน บาทเท่านั้นคุ้มมากทั้งน้ำทั้งไฟทั้งถนนสาธารณะและที่สำคัญใครมาสี่แปลงสุดท้ายเอลงดินให้ด้วย คุ้มไหมคุ้มสุดๆยังไงฝากด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ AeAon Land โฟร์ ทู หากใครสนใจนะคะรีบหน่อยนะคะรีบหน่อยสี่แปลงสุดท้ายแล้วเพราะเอจะได้ปรับเคลียร์แล้วก็ลงให้ทีเดียวเลยนะโอเคเดี๋ยวมาพบกับเอในไลฟ์ต่อไปนะคะไลฟ์ต่อไปฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เอด้วยนะคะวันนี้เอขออนุญาตไปก่อนแล้วค่อยเจอกันไลฟ์ต่อไปนะคะบ๊ายบายทุกคนค่ะ